มีเพื่อนๆสอบถามเรื่องการติดตั้งเครื่องตั้งเวลารดน้ำอัตโนมัติมาเยอะมาก ว่าต่อกับก๊อกยังไงนะคะ และใช้ก๊อกขนาดเท่าไหร่ คลิปนี้เรามาเริ่มตั้งแต่ต่อก๊อกเลยค่ะ ก๊อกน้ำที่ใช้ต้องเป็นก๊อกสนาม จะเป็นก๊อกแบบ 2 ทางหรือว่าทางเดียวก็ได้ แต่ที่เราเลือกใช้เนี่ยเป็นก๊อกสนามแบบ 2 ทาง เพราะว่าอีกทางนึงเนี่ยเราก็จะติดตั้งเครื่องตั้งเวลารดน้ำไว้ ส่วนอีกทางนึงเนี่ยเราก็จะเอาไว้ใช้น้ำปกติ ก๊อกน้ำที่ใช้สามารถใช้ได้ทั้ง 4 หุนและ 6 หุนเลยค่ะ เพราะในกล่องอุปกรณ์ตัวเครื่องตั้งเวลาที่เขาให้มาด้วยเนี่ยเขามีอุปกรณ์ให้เราใช้ได้ทั้งกับก๊อก 6 หุนและ 4 หุนเลยค่ะ ตัวเครื่องตั้งเวลาที่เราใช้วันนี้จะเป็นแบบปุ่มหมุนๆแบบนี้นะคะ อุปกรณ์แรกที่ใช้คือ 2 ชิ้นนี้เลย แนะนำให้พันเกลียวที่ตัวก๊อกก่อนนะคะ เพื่อกันน้ำรั่วซึมค่ะ ตัวก๊อกของเราอันนี้เป็นขนาด 4 หุน แต่ว่าตรงปลายเกลียวต่ออันนี้เป็นขนาด 6 หุน เราเลยสามารถหมุนตัวข้อต่ออุปกรณ์เนี่ยเข้ากับตัวก๊อกน้ำได้เลย แต่ถ้าหากก๊อกของเพื่อนๆคนไหนที่ปลายเกลียวตรงนี้เป็น 4 หุน สามารถเอาตัวอันนี้นะคะ ที่เขาแถมมาให้ในกล่องเนี่ยมาใส่ก่อนได้ค่ะ แล้วค่อยต่ออุปกรณ์ไปค่ะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเลยค่ะว่าจะใช้ก๊อก 6